สวัสดีครับน้าต้อมขาย Ford ครับผมที่นี่ Ford อาร์เมสาขากาลปาพฤกษ์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีตัวนี่ครับอ่า Evrest Sport นะครับบวกแพ็กเกจนะครับผมราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผมวันนี้จะมารีวิวให้ฟังครับผมว่าแต่งแบบเดิมๆไม่ต้องลงล้อจะหล่อแค่ไหนครับเดี๋ยวต้องพาดูครับผมครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Evrest Sport นะครับเป็นตัวแพ็กเกจเลยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับมากับชุดแต่ง Wheater นะครับผมก็จะเป็น Ford นะครับผมพร้อมกับไฟสามจุดตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะครับผมจะเป็นสีขาวสีส้มนะครับสีขาวจะเป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่ง Wheater แบบนี้เลยครับทรงนี้เลยนะครับผมกระจังหน้า สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นแบบไหนแต่อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็น Ford นะครับผมต้องจัดให้นะครับผมด้านข้างก็เดิมๆครับผมคันนี้อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็อยากจะ wrap ในเรื่องของหลังคาอันนี้ต้องก็ทำให้ไปในแคมเปญโปรโมชั่นให้เลยนะครับผมแถมเป็น ลูกค้าอยากจะ wrap แบบนี้ต้องการ wrap ให้ได้เลยครับผมมาพร้อมกับเบ้ากันรอยมือจับครับผมอันนี้คือลูกค้าออกแบบออฟเซตให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังจะเป็นในเรื่องของครอบฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มความ มีมิติเพิ่มขึ้นมาดูมีดูดุขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ คำว่าเอเวอเรสต์ครับเป็นครอบไฟท้ายนี้เวลาเบรกมันก็จะขึ้นที่นี่เลยครับเป็นเป็นไฟนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ครับผมอ่าชุดแต่ง Wheater นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของท่อของ Infinity นะฮะนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้ผมจะมีเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนะครับผม ครับผมอันนี้นะครับเป็นแคมเปญโปรโมชั่นของต้อมนะครับอ่าลูกค้าสามารถดาวได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับผมพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมต้อมให้รถแบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะใช้เงินรับรถที่น้อยกว่านี้หรือว่าสนใจดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถโทรหาต้อมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด นะครับผมแล้วก็ฝากช่องน้าต้อมด้วยนะครับผมที่น้าต้อมขาย Ford ครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ